กราบสวัสดีสวีดัสสวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่กับ Roblox
Wow.
Roblox ด่าน บล็อกฟุต นะผมจะชอบพูดติดว่าอะไรนะวันพีซ แต่คือวันนี้ทุกคนมีข่าวดีนะ EP 1 ทุกคนได้ดูยังว่าล่าสุดอะที่เราจะเปลี่ยนทุก50อะคือเรามีข่าวร้ายนะทุกคน โอเคครับทุกคนคือ EP แรกที่เราเปลี่ยนผลทุก50ใช่ปะมันมีเรื่องน่าเศร้าอะ คือรู้ป่ะเรื่องอะไรทุกคน คือแบบพี่ไปเปลี่ยนเอารหัสหลักมาใช้ใช่ป่ะแล้วคือพี่ก็ลืมรหัสนั้นเลยอะทุกคนแล้วคือแบบ คือ พี่ไม่รู้ว่าพี่จะทำไงต่ออ่ะน้องๆ โอเคนะเดี๋ยวเราพี่ก็แบบ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะแจกคลิปนะเอ้ยไม่ใช่แจกคลิปดิคนดูเราจะแจกอะไรนะแจกรหัสนะทุกคนเดี๋ยวก่อนแจกรหัสเราไปเกณฑ์คนก่อนดีกว่าไป แล้วเราบินไม่ได้ด้วย ไปถึงอยู่นะทุกคนขอเจอผู้เล่นใหม่เถอะ ไป อีกเดียวทุกคน โอเค ไม่มีผู้เล่นใหม่เลย เขาไปไหนกันหมดเอ๊ เขาไปไหนกันหมดอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราดูค่าพลังก่อนนะดูทุกคนดาบโคตรเท่ครับ
Wow.
แต่ละดาบนี่โอ้โหสุดยอดเลยทุกคนดูดิเห็นปะ โอ้โหแบบ แต่ละดาบนี่สุดยอดทุกคน
Wow.
มีปืนบอมดูดิทุกคนคือแบบ โอ้ my god ดูดิทุกคนเห็นปะโอ้โหมีผลด้วยนะทุกคน ดูทุกคนโอเค เราจะมาดูค่าพลังนะโอ้โห โอ้โหอัพจนตันทุกคนอัพจนตัน แรงไหมเนี่ย เจาะโอ้ไม่ค่อยแรง แล้วคนเขาไปอยู่ไหนหมดเนาะ ชุบชุบ คนเขาไปอยู่ไหนกันหมด ลอง skill หนึ่งก่อน โอ้โห โอ้ย โคตรแรงทุกคนคือแบบหมัดมังกรนะ ต่อยพุ่งไปนี่คือแบบ skill 2กด Z นะทุกคน โอ้โห เป็นการที่แบบปล่อยไฟพุ่งไปข้างหน้านะทุกคน มา ตัว C นะทุกคน อุ้ย อ๋อ อันนี้คือแบบเหมือนสั่นนะ เหมือนผลสั่นอะแต่แค่แบบมันมีความสะเทือนอยู่นะทุกคน เขาไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โหแต่ผลดูผลแมกมาเลยทุกคน อุ้ย ผลแมกมาตื่นนะทุกคน โอเค ผลแมกมาตื่นนะ เราจะหาเขาไปเรื่อยๆนะ ผู้เล่นนะทุกคน จะเอ๋อยู่ไหน อยู่ไหนกัน เอ้า ไม่มีผู้เล่นนะทุกคน เดี๋ยวเราลองถามเขาดีกว่าว่า อยู่ไหนกัน โอเค เราก็ได้ทำการถามเขาแล้วนะครับ ว่ามีใครอยู่ไหนกันบ้างนะ เดี๋ยวเราดูในเซิร์ฟก่อนว่ามีผู้เล่น โอ้ ก็มี 3-4 คนก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน แต่คือแบบ เขาจะอยู่ไหนกันเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมมารีวิวผลแมกมาไอ้นี่ให้นะทุกคน EP เดี๋ยวผมมารีวิวผลแมกมาตื่นนะ เดี๋ยวรอบนี้เราต้องไปหาผู้เล่นก่อน ก็นั่นแหละทุกคนคือกิจกรรมของเราอ่ะไม่มีอะไรมากนะครับ แค่แบบ กดติดตามแล้วก็กดไลค์ทุกๆไลค์ไม่ได้ครับ ทุกๆคลิปนะเผื่อเราจะมีผลปีศาจมาแจกรหัสมาแจก ผมบอกเลยใครพลาดนี่คือจบละเฮ้ยมีคนเขาบอกมาแล้ว แปลว่าอะไรวะ ไปเดี๋ยวเราต้องไปหาเขาเรื่อยๆดีกว่า เขาน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละผมสังเกตได้ เฮ้ยนั่นไงทุกคนเห็นเขาบินอยู่ เฮ้ยเขาอยู่ไหนอะ เดี๋ยวทุกคนอ๋อเขาอยู่นู่นนะ แล้วเมื่อกี้อ๋อนี่ไงทุกคน เราเจอเขาแล้วนะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราพิมพ์หาเขาก่อนนะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ได้ยินผมหรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวนะอุ้ยต่อยแม่งเลย เฮ้ยพี่เปิดประเด็นเหรออุ้ยเขาเปิดประเด็นนะทุกคน เอาเลยไหม เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหมเปิดประเด็นมานะทุกคนเขาเปิดประเด็นมานะ ผมไม่อยากจะทำอะไรพี่นะพี่อยู่ไหนอะ เอ้า เขาออกแล้วเหรอทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นดีกว่า คือการจะดูตรงไหนดูได้ไหม ไปด้วย ไปเราได้ขึ้นเรือกับเขานะ ไปเดี๋ยวเราไปช่วยเขาฟาร์มดีกว่า ไปตอนนี้เราก็คือเราได้มาขึ้นเรือกับเขาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดูเขาว่าเขาจะพาเราไปไหนนะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาฟาร์มนะครับถ้าเขาจะพาเรา ไปฆ่าบอสเราก็จะฆ่าไปเราก็จะไปช่วยเขาฟาร์มเหมือนกัน ไปนายจะพาเราไปไหนเราไปหมดแหละ เดี๋ยวเราจะช่วยนายฟาร์มเอง แต่ดูทรงแล้วน่าจะ ผู้เล่นใหม่ ใช่ผู้เล่นใหม่นะทุกคนโอเค เขาจะมาฆ่าบอสที่นี่นะเราจะช่วยเขา เพื่อนมาเลยขึ้นเลยเพื่อน โอเคเขาจะมาฆ่าบอสนะ
Wow.
เฮ้ย ทุกคนผมได้เอ้าเวนตะไลละเราฆ่าเขาไปนะทุกคน คือผมไม่ได้ตั้งใจฆ่านะอ้าวบอสหาย เอาเพื่อนบอสหายหรือว่าเมื่อกี้เราฆ่าไปแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะพา ไปเพื่อนตามมา ไปตามมาเพื่อนตามมา เดี๋ยวเราจะพานายไป เดี๋ยวเราจะพานายไปฟาร์มเอง
Waking up to summer days, sun is out while we're in, not the way that we want it. Dreaming about a sweet escape, to be dancing the night away. And I swear that I'd never seen this become reality. See the way it's holding you. And I know how bad we wanna leave.
โอเคทุกคนเราก็จะมาถึง เกาะไซบอร์กแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาผู้เล่นใหม่มาฟาร์มนะไม่รู้จะฟาร์มจะพาเขามาฟาร์มหรือจะพามาแกล้งกันไม่รู้เมื่อกี้เราเปิดศึกฆ่าเขาไปแล้วนะ คือแบบเราไม่ได้ตั้งใจฆ่าเขานะ เนี่ยเพื่อน อู้อู้อู้ โอ้โหมาเราโดนเราเปิดอันติใส่เขาไปแล้วนะ โอเคเราต้องให้ ผู้เล่นใหม่ถอยก่อนนะทุกคนไม่งั้น จะโดนเหมือนกันนะ ศึกนี้ยาวนาน มาดิมา ไอ้เจ้าไซบ็อก ปิดท้ายด้วย นี่ปิดท้ายด้วยอันนี้ทุกคน โอเค โอ้เอ้า ลูกพี่ผม เดี๋ยวเราพาลูกพี่ขึ้นไปข้างบนนะ เราจะยิงบอกให้เขามาเอานะทุกคนลูกพี่มาเอาเลยลูกพี่ มานี่ลูกพี่ ลูกพี่เรามันเบอเบอเออเออยังไงไม่รู้อะทุกคน เอามาเลยลูกพี่ ลูกพี่เอามันเลยลูกพี่ อีกนิดเดียวลูกพี่อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูกพี่อีกนิดเดียว สวย ลูกพี่ระวังลูกพี่มันกำลังลงมา <laughs> ลูกพี่ <laughs> เอามาเอามา เอามาล่อเอามาล่อ ตามลูกพี่ไปด้วย มาดิดิ ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่มาเร็ว ลูกพี่ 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 เฮ้ย บอทสิ้นสุดนะทุกคน ลงมา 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 โอ้ลูกพี่เรากลัวนะ จบแล้วลูกพี่เรากลัว ลูกพี่เอาเขาเลย ลูกพี่ เออ ลูกพี่ ลูกพี่มาเร็ว เนี่ยลูกพี่โอ้ผมช่วยลูกพี่แล้วนะ เนี่ย ปืนไอ้นี่เอาเลยลูกพี่ เอ้า ผมแย่งไปแล้ว โทษโทษโทษ โอ้โห แย่งแล้ว ลูกพี่ ลูกพี่ เอามัน เดี๋ยวเราจะช่วยเขานะทุกคน โอเค ลูกพี่ใจเย็น เดี๋ยวเราจะต่อให้เลือดเขาเหลือน้อยสุดนะ ลูกพี่ผม จะโดนไหมเนี่ยวันนี้ ลูกพี่เลือดเหลือนิดเดียวแล้วเอาเลย สวย ลูกพี่ใช้ผลแห่งความรัก ดูหน้าลูกพี่ไม่น่าจะผ่านนะลูกพี่ นี่ ไป เราจะช่วยเขานะทุกคน เอาสัก3ตัวพอละ เอ้า อุ้ย เรากดเผลอต่อยเมียนะทุกคน พอดีพลังมันเหนือ โอเค ได้ละ ตัวนี้เลยลูกพี่ ตัวนี้เลยลูกพี่ โอเค ลูกพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกพี่ โอ้ลูกพี่ผมตายแล้วทุกคน ลูกพี่ผมมาแล้ว ลูกพี่เอาเลยลูกพี่ เอออีกทีแล้วลูก สวย โอเค ลูกพี่ เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูไม่ได้อะ โอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาปล่อยลอยแพนะทุกคน นี่ เขาไม่เห็นเราแน่ แอบก่อน แอบก่อน เฮ้ย เขาไม่เห็นเราว่ะ นี่เขาหาเราอยู่ทุกคนดูดิ เขาหาเราอยู่ ลูกพี่ผมหาผม ลูกพี่ โอ้โห ลูกพี่เป็นห่วงผมวะเนี่ย ลูกพี่ เฮ้ย เขาหาเราจริงว่ะทุกคน เขาโดดเดี่ยวเลยนะทุกคน <laughs> ฟาร์มอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวนะ เดี๋ยวเราจะสนับสนุนเขาในนิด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 นึงนะ โอเคลูกพี่ผมช่วยลูกพี่แล้ว ผมมาแล้วลูกพี่ผมมาแล้ว ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วลูกพี่ผมจะไปนะ เดี๋ยวเราจะช่วยเขานะทุกคนเราก็ดีไงเราจะปล่อยเขาลอยแพนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีผู้เล่นคนไหนอีก โอเค ลูกพี่เอาเลย ลูกพี่เอาเลย สวย โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนก็อย่าลืมนะเดี๋ยวผม คือแบบผมจะไม่บอกนะทุกคนว่าผมจะแจกตอนไหนผมจะสุ่มแจกแล้วผมก็จะทักเม้นไปว่าโอเค ใครไม่เม้นก็คืออดนะครับคืออดนะต้องเม้นเท่านั้นนะครับถึงจะได้ผมจะแบบสุ่มผู้โชคดี คือ เอาง่ายๆคือเราต้องยุติธรรม แบบกดไลค์พี่ผมกดไลค์กดติดตามให้พี่แล้วผมไม่ได้รหัสบีจีเลยพี่มันไม่ได้เนาะมันคือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะต้องตามกฎอ่ะ โอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ